จะเข้าสู่ในพิธีการนะครับในกิจกรรมเปิดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับชุมชนนักปฏิบัตินะครับ ของมทรล้านนาประจำปี สองห้าหกหก ปีในรอบ ปีนี้นะครับจะเป็นเรื่อง ขอบแรกนะครับจะเป็นด้านการผลิตบัณฑิตนะครับด้านการจัดการศึกษาสำหรับคนทุกช่วงวัยเพื่อพัฒนาบัณฑิตนักปฏิบัตินะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากสามท่านอาจารย์นะครับที่จะได้ถ่ายทอดแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเทคนิคแนวทางปฏิบัตินะครับในการ วิธีการเรียนการสอนต่างๆนะครับมาให้ผู้เข้าร่วมรับฟังกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอเข้าสู่พิธีการนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับมหาวิทยาลัยนะครับก็ ท่านอธิการบดีก็มอบหมายให้ท่านนะครับรองอธิการบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอุเทนคำน่านนะครับรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาระบบอย่างยั่งยืนนะครับมาเป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็ขอ ขอเรียนเชิญนะครับท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดรสุริวัลราชสมนะครับรองผู้อำนวยการสถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนนะครับกล่าวรายงานต่อท่านประธานครับขอกราบเรียนเชิญครับ
กล่าวสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมโครงการในวันนี้นะคะ ขออนุญาต กล่าวรายงานโครงการนะคะต่อท่านประธานนะคะเพื่อเป็นการเปิดพิธีสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็ชื่อ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุริวรรณราชสมนะคะเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชนนะคะวันนี้เป็นตัวแทนของท่านผู้อำนวยการนะคะก็จะมากล่าวรายงานนะคะสำหรับกิจกรรม ซี โอ พี นะคะในวันนี้นะคะ ก็ เรียนนะคะท่านประธานนะคะในพิธีนะคะท่านรองอธิการบดีท่านรศ.อุเทนคำน่านนะคะแล้วก็อาจารย์เจ้าหน้าที่และผู้สนใจทุกท่านนะคะ ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานนะคะการจัดการความรู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจ ใน การเข้าร่วมกิจกรรมนะคะเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซี โอ พี Talk นะคะในวันนี้นะคะเป็นหัวข้อเรื่องการผลิตบัณฑิตนะคะการจัดการศึกษาสำหรับคนทุกช่วงวัยนะคะเพื่อพัฒนาบัณฑิตนักปฏิบัตินะคะวันนี้เราจะเป็นการเสวนากันในระบบออนไลน์นะคะผ่าน โปรแกรม เอ็ม เอส Teams นะคะ Microsoft Teams นะคะสำหรับวันนี้มีผู้ เข้าร่วมสนใจนะคะในการกิจกรรมในวันนี้ทั้งสิ้น หกสิบ ท่านนะคะ โดยกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ RMUTL KM นะคะ ซี โอ พี Talk มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการจัดการความรู้นะคะ ชุมชนนักปฏิบัติของมหาวิทยาลัยให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการเรียนรู้ระหว่างกัน ในการถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้สู่บุคลากรทั้งมหาวิทยาลัยนะคะ สามารถนำแนวไปปฏิบัตินะคะ เป็นประโยชน์และประยุกต์ใช้ในหน่วยงานและองค์กรของท่านนะคะ โดยครั้งนี้นะคะได้มีการนำแนวปฏิบัติที่ดีหรือว่า good practice นะคะ จากปีการศึกษาที่ผ่านมาปีที่แล้วนะคะ จะมีหัวข้อที่เสวนากันวันนี้อยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องเทคนิคการใช้สื่อ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราศาสตราจารย์ ดรพัชระสายปาระนะคะ เป็นอาจารย์ในสังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรมทรล้านนาน่านนะคะ ทักษะ ความท้าทายในการพัฒนานักศึกษาเพื่อนำเสนอผลงานบนสื่อดิจิทัลนะคะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษตรนะคะ แก้วภักดีนะคะ คณะศิลปกรรมศาสตร์และสถาคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องเทคนิคการใช้สื่อออนไลน์นะคะ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนในให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะคะ โดยท่านอาจารย์มนตรีธรรมพัฒนากูลนะคะ อาจารย์คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์นะคะ ก็บัดนี้นะคะได้เวลาสมควรแล้วนะคะ ดิฉันก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานนะคะ ให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรม ซี โอ พี Talk นะคะ ในด้านการผลิตบัณฑิตและการจัดการศึกษาสำหรับทุกคนทุกช่วงวัยนะคะ เพื่อพัฒนาบัณฑิตนักปฏิบัติค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ดาว ได้ยินเสียงไหมครับทดสอบ
ได้ยินค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อครับ ขอบคุณมากครับเอ่อ ก็ ซี โอ พี นะครับ ก็จะว่ามันย่อมาจากคำว่า Community of Practice นะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่า เรากำลังรวบรวมชุมชนนักปฏิบัติเนาะในการที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน คือพูดง่ายทำอะไรไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยคำถามก็คือ ความการตกผลึกทางความคิดของการปฏิบัติที่ผ่านมา ซึ่งเป็นประสบการณ์เป็น skill เนี่ย มันจะถูกถ่ายทอดด้วยเวทีแบบไหน หนึ่งในเวทีที่เขานิยมกันก็คือเป็นระดับนานาชาตินะครับที่นิยมใช้กัน แล้วก็ในประเทศไทยก็บริษัทขนาดใหญ่ อย่างเช่นเบทาโกรก็ใช้ไอ้ตัวนี้เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการที่จะทำเรื่องของการจัดการความรู้นะครับนั้นผมคิดว่า ในเรื่องของ ซี โอ พี Talk ในวันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ และโดยเฉพาะเรื่องที่เราเอาหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นนะครับในขอบแรกก็คือในเรื่องของการจัดการศึกษาสำหรับคนทุกช่วงวัยเพื่อการพัฒนาบัณฑิตนักปฏิบัติเนี่ยก็เป็นประเด็นที่สำคัญเพราะเนื่องจากว่า มหาวิทยาลัยเรามีไอตัว core business ของเราเนี่ยคือการผลิตบัณฑิต ในคำถามก็คือตัวตนของมทรล้านนาเนี่ยเราต้องการผลิตบัณฑิตที่เป็นลักษณะแบบ hands on นั้นคำถามก็คือ แล้วมันมีประสบการณ์อะไรบ้างล่ะ ที่บอกเราได้ว่าโอ้ใช่เลยไอเนี้ยถ้าเราทำตามหรือว่าเราเอาไปปฏิบัติหรือนำไปปรับปรับใช้ประยุกต์ใช้หลังจากที่เราได้ได้ได้ฟัง moderator หรือฟังผู้มีประสบการณ์ในการแลกเปลี่ยนกันแล้วเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นั้นเวที ซี โอ พี เป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับผมใช้คำว่าอย่างนี้นะครับย้ำว่าสำคัญมากๆแล้วก็ทราบจากทางฝั่งผู้จัดว่า มีประเด็นที่เกิดจากแนวการปฏิบัติที่เป็นความรู้ทั้งที่เป็นความรู้ที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เนี่ยตั้งสี่สิบกว่าเรื่องและที่สำคัญคือเรามีวิทยากรทั้งสามคนนะครับมาช่วยเป็น moderator ให้ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเวทีที่ผมคิดว่าหาได้ยากเหมือนกันนะฮะที่เราจะ จะใช้ เพื่อเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยในใน ในอนาคตเพื่อจะให้มัน เดินไปในทิศทางที่เราคาดหวังไว้นะครับก็ คิดว่า จริงๆอยากจะให้จัด อยากให้จัดแบบ ตอนแรกก็สงสัยอยู่นะครับเพราะเลขาเขามาบอกว่าจะต้องกล่าวเปิดนี่ก็เลยถามเลขาว่าเป็นแบบออนไลน์หรือ onsite เลขาบอกเป็นออนไลน์นะครับก็เลยแอบผิดหวังนิดๆนะจันดาวจริงๆอยากจะให้คือการทำ ซี โอ พี เนาะดาวก็รู้อยู่รู้เนาะว่าจริงๆแล้วมันคือกิจกรรมที่มันต้องเป็น face to face อะแล้วมันต้องมีการ ice breaking หรือมันต้องมีการทำกิจกรรมอะไรนอกเหนือจาก เรื่องของการเอาความรู้มาแลกเปลี่ยนกันคือมันไม่สนิทกันมันพูดยากกันนะที่จะบอกว่าไอ้ความลับของฉันคืออะไรนั้นก็อยากจะฝากทีมจัดนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองของงบประมาณมาเพิ่มก็ได้นะถ้าเราจะต้องจัดเป็นออนไซต์สักครั้งหนึ่งให้กับมหาวิทยาลัยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ก็กำลังจะบอกทุกท่านว่าโครงการนี้สำคัญมากนะครับ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยเฉพาะเรื่องของความรู้และทักษะ จากผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อนเราแล้วก็เราสามารถเอาไปใช้ได้จะเป็นอย่างไรก็อยากจะฝากว่าจะทำยังไงให้ปีหน้าเนี่ยมันมีการยกระดับในหลายๆเรื่องนะยกตัวอย่างเช่น ลองทีมเลขาลองสกัดเป็นความรู้ออกมานะครับว่าอะไรเป็นคอนะครับอะไรที่เป็นความรู้เฉพาะ อะไรที่เป็นความรู้พร้อมใช้อย่างเงี้ยนะครับลองลองทำดูนะครับผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงนี้เนาะมันยังมีคนอีกตั้งเกือบ แปดร้อยกว่าคนเก้าร้อยกว่าคนนะครับในวงนี้ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราสามารถเอาความรู้จากวงนี้ออกไปเผยแพร่ในวงกว้างได้แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของมหาวิทยาลัยอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการผลิตบัณฑิต ให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติอย่างที่เราคาดหวังนะครับก็ขอให้โครงการประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีอะไรขาดตกบกพร่องขาดเหลืออะไรก็ก็แจ้งกันได้นะครับเราสามารถพัฒนาและปรับปรุงให้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆได้ก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณวิทยากรทั้งสามท่านนะครับแล้วก็ขอให้การการจัดประชุมในครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จครับขอบคุณมากครับขออนุญาตเปิดครับผม